กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับสองสองเสี่ยวพาเลาะคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคน
มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอีหยัง
เก็บผักกุ่มขันสมพี่น้องจ้า
อิหยัง ผักอีหยังคือผักกุ่ม
เฮากับบูจักคือกันหั้นนะบ้านเฮาเอิ้นว่าผักกุ่ม <laughs> มามามาเบิ่งกันไปเลย
เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยพี่น้อง มาเอาผักกุ่มพี่น้องมาเก็บกลุ่มสาวจอนเป็นผู้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ คือตัวผักกุ่ม บ่ฮู้ว่าฟังไทยเพิ่นเอิ้นผักอีหยังเนาะ
คือผักกุ่มขันสมพี่น้องผักกุ่มมันมีหลาย อันแบบขั้นสมแล้วก็
แต่บ้านอัน บ้านข่อยเพิ่นเอิ้นผักกุ่มเด้
อ้อมพี่น้อง
เอาไปแบบคั้นส้มหั้นนะเอาไปคั้นเฮ็ดอันส้มผักเอาไปดองแซ่บเลย
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็เอาไปอ้อมพี่น้อง
เอาไปอัน อ้อมแบบเอาไปเคี่ยวให้มัน
อ้อม
เละๆหั้นนะ
อ้อมเพื่ออ้อมผักกาดผักนี้เนาะ
เอออ้อมข้าวอ้อมประกาศ สาวจอนเป็นคนขึ้น สาวจอนเป็นคนขึ้นพี่น้อง ผักกุ่มกะ สิเป็นประมาณเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ
งามเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแล้วเฮาก็แบบว่า อัน ใส่เป็นนัวหน่อยหนึ่งพี่น้องใส่เป็นนัวหน่อยหนึ่งแล้วก็ ตักปลาแดกใส่ถ้วยหักบักพริกดิบพี่น้องแซ่บ
หักบักพริกดิบอีกว่าซั่น ผักกุ่มก็บ่ได้ไปเก็บไกลดอกพี่น้องเก็บในเรือนสาวจอนนี่แหละเพิ่นมีต้นมันเด้
ปลูกพี่น้อง
ปลูกไว้เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นมีต้นอัน
ผู้เฒ่าเขามักอ้อม
แม่น
ผู้เฒ่าเขามักกินอ้อม
แม่น บรรยากาศตอนค่ำๆ ก็ยังแดดอยู่เนาะค่ำแล้วก็ห้าโมงเลยเด้นี่
ฝนบ่ตกพี่น้อง
ฝนก็บ่ตกสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่เนาะปีนี้เนาะ แต่สิได้กินข้าวอยู่บ่วะ
เฮ้ยเอามาเข่งนะ เอาในใส่มาดู
เอาเนี่ยใส่ให้สาวจอนกันเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้องงามแค่นี้
งามบ่
เขาต้องไปแช่เป็นแบบ แช่สองคืนผู้ใดนี่นะ
เอาไปแช่แล้วเฮ็ดจั่งใด
แช่น้ำแล้วซื้อแล้วก็มาล้าง
เอามาล้างแล้วเอามาคั้นบ่
มาคั่นใส่ใส่น้ำมวกใส่
เอามาใส่น้ำมวก คั้นเฮ็ดอันเฮ็ดส้มน่ะบ่
แม่น
เอาเอาไปล้างแล้วเฮ็ดจั่งใดเกาะ
เอาไปล้าง
เอาไปแช่น้ำ
ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำมวกใส่
ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำมวกเพิ่นว่า
แม่น
คั้นอยู่
คั่น
แล้วก็นวดๆเนาะ
แม่นป้าไว้คืนหนึ่งก็กินได้
คือเอาไว้คืนเดียวแล้วคือเป็นแล้วติ
หึ
เอาไว้คืนเดียวแล้วเป็นแล้วติ
แม่น
ระวังเด้อระวังเด้อตกลงมานะห่วย ขาสี่ปะง่างเด้อ
จักจะว่าหัวหย่อนต้นลูกบ้าไปจักเนาะ
<laughs> สูง สูงเติบเด้อนี่สูงเติบเด้อประมาณสองเมตร
กำลังโป่งงามพี่น้อง
ผักก็งามอีหลีแล้วเนาะงามๆผักกุ่มน่ะ
เฮาตอนที่เฮาบ่ให้มันขึ้นสูงเด้เฮาหานเฮาเอียงมันลง
แม่น บรรยากาศตอนค่ำๆนี่ห้าโมงก็ยังแดดแดด
นี่แหละ ชีวิตพิธีบ้านนอกกินผักกินหญ้าไปพี่น้องเว้ย กินลับสิ้นซกเล็กกับบ่มี
ไปซื้อก็บ่ได้
กินผักกินหญ้า ธรรมชาติพี่น้อง
ไปในเมืองก็ไปยาก
ก็เลยอดเอาซะก่อนบ่
อะ บรรยากาศ ค่ำๆแต่ก็ยังแดดแดด
โอ้ยมีแตนเด้ อะ
ไปได้ไปหาสอนก็บ่ได้ไปหาตบมัน
ค่ำแล้วก็แดด
เอาอันนั้นมาเนี่ย เคงเคง
เดี๋ยวๆ
เจ๊เอาเคงมาเนี่ยเจ๊นี่คือผู้สาวประจำหมู่บ้านของเราเอง
อัน
โสดเดียวเดียวดาย
สิไปหาโสดอืมสิไปหาโสด ไปหาสอนกาบ่ได้ไป
ผู้สาวพี่น้องผู้สาว ผู้สาวขึ้นใหม่
ให้มันนาย ฮับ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 
ผู้สาวขึ้น ผู้สาวขึ้นมาอยากไปหาสอน
ลูกผัวกับ
ลูกผัวก็บ่มี
อยู่ผู้เดียว
สาวโสดเดียวเปรียบ เรือนเราก็หลังนั่นแหละ
นี่เด้นี่คือประมาณเอาทั้งนี้ก่อน
บ้านนอกบ้านนา
กับม่วง
บรรยากาศ
โอ้โอ้แตนตอดแตนตอดใช่เนาะ
ห้วยมีแตนบ่
มีแตน
ระวังลงทางลัดเด้อ
<laughs> ตายโลด แตนตอดนี่
แตนตอดยันห้วย ลงหึงบ่ได้ว่าแล้วแหละ
ถ้ามันเป็นจังสิกินบ่เป็นก็บ่กินดอก
แม่นอยู่ดอก
กินก็บ่หลายดอก
แซ่บได้พี่น้อง แซ่บวะ
เอาไปคั่นแบบ
ส้ม
เออเอาไปเฮ็ดผักดองหั้นน่ะเนาะ เอาไปเฮ็ดผักดองแซ่บเวลามันเป็น
ไปดอง เดี๋ยวให้มันเป็นก่อนจังสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นแล้วอันเพิ่นว่าสิถ่ายให้เบิ่งอีกเจ้าจอนว่า
ว่ามันเป็นได้อาจสิแล้วลางคนอาจสิว่าอุ้ยเก็บเป็นยอดเขียวๆนี่มันกินได้บ่อิหยัง
ป๊าดเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ขี้ฝุ่น รถกายแต่ละเทื่อนี่ปู๊ยหนทางแหม จะบ่เห็นอิหยังเลยมีแต่ขี้ฝุ่น
แล้วว่าบัตรคนจนบ่
เออ
ลางคนอาจสิว่ามันเป็นเขียวเป็นอิหยังหั้นนะ
ค่ำเลย ห้าโมงเลยแต่แดดแดด
คนจนบ่
เอาแพงอะ
อันนี้ก็เรือนเพิ่นติด ถนน รถก็สิผ่านดูช่วงโควิดนี่ก็บ่ค่อยมีรถผ่านเพราะปานใดเพราะว่า ไปยากมายาก
เดี๋ยวมันบอกนี่ได้ว่ารถผ่านดูบัดนี้เพิ่นมีรถผ่านเลย
บ่แต่กี้น่ะอันรถผ่านดูแบบช่วงโควิดแล้วบ่รถบ่ค่อยผ่านปานใดเพราะว่ามันไปยากมายาก
ใครก็บ่อยากไปนะพี่น้อง
มันบ่ค่อยหลายรถบ่ค่อยหลาย
มันก็ต้องร่วมมือกันเนาะ เดี๋ยวบ่อยากให้ไปเลาะไปซุ่มไปแซวไปแต่เวียกจำเป็น
แม่น
หาหมดหาหมอบ่แล้วก็ซื้อแนวอยู่แนวกินก็จำเป็นที่สุดแหละของชีวิต
ของชีวิต
ประทีประทันไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ยซื้อแนวอยู่แนวกินนี่แหละ
อิหยังของชีวิต พี่น้องพังสาวจอนรู้เรื่องบ่
เจ้าจอนเสียเส้นพี่น้องเจ้าจอนเอาก็ซักคิ้วมาใหม่ๆอะนะ
เพิ่นไปอั่นซักคิ้วมาพี่น้อง เบิ่งคิ้วเพิ่นงามบ่
เสียเส้นสึกเส้นลายเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่น้องเจ็บแฮงเจ็บหรอ
คิ้วคิ้วสังเกตคิ้วพี่น้อง
เจ็บจะเป็นหุ่งมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปซักเด้อเจ็บ
สักงามเนาะ
สินสิน
งามเด้
ติดลงมา
สวัสดีป้าลุงก่อน
สวัสดีป้าลุง
น้องสินทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยสิให้ครับงามงามงาม
อืมน้องแง้มก็ขึ้นไปเซาต้นไม้ต้นดอกไม้
กับโก้กับโก้
ผู้สาวก็มาเก็บซอยสาวขึ้นไม้
ไปเอากระปูก่อน
เอาห้าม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 
ออกมา
ห้าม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 
โอ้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 โดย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 อยู่
ผู้สาวเหลือน้อย
มาตรงๆเนี่ย
เฝ้าคอยห้าวยังบ่ได้มากันได้
เข้ามา มาเฮามา
ป้าไปคืนเอาโก้งนะป้า
ไป
พวกไหนพวกนะ
อืม
พวกใด
พวกนี้เด้บุขึ้นบ่พี่น้อง
โก้งนะครับ
มันเดียวมันเดียวบ่ต้องขึ้นก็ยัง
เขาพอท่านนี่ขึ้นแค่เสือโอ๊ยอ้าวอ้าว
หัวจับดีๆแน่นางเอ้ย
ขี้เกียจ
<laughs> ขี้เกียจก็นึกว่า
ตายรถ
ก็นึกว่าแตนซะดอกห้องจนว่า
แต่ในยังบริยานเท่าขี้เกียจเด้อพี่น้องเอ้ย
โพดภูมามาเอาต้นนี้มาเอาต้นนี้ต้นนี้ก็งามกันเด้
เอาก่อนเด้อพี่น้อง
เอากระตาคือบ่มาพี่น้อง
เอากระตาก่อนเด้อพี่น้อง
บ่มีขี้เกียจบ่
ต้นมะพร้าว
ถ้าขี้เกียจเลยคอยบ่สู้บ่ไหวเลยคอยย้าน
ถ้าจอนขึ้นต้นไม้เก่งเดี๋ยวเอาไปดองแล้วแหละ
โอ้ มีหอทางนกพี่น้อง
มีหางนกบ่นางนกอิหยัง
อย่าเฮ็ดมันเด้อหางนกเด้อ
เบิ่งค่ะ เอาเบิ่งดูค่ะ
จังวะ
จอน
หึ
เอา
เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้ยหางนกห้างพี่น้อง
โอ้
เอาไว้ห้องนี้มิ
หางมันห้าง
เห็นเห็ดไหม
เอิ้มเฮ็ดมัน
เห็นเห็ด
โอ้ยงามเด้อพี่น้อง
โอ้ยมะพร้าวกำลังสิเป็น
อย่าขึ้นมา
เอาไป
แบบเอาไปดอง ผักกุ้มไปดองแล้วก็ไปอ้อมเนาะ
มันเป็นว่า เอาไปอ้อมกินก็แซ่บเด้ เอาไปอ้อมนะเฮ็ดได้ก็เอาไปต้มบ่
ต้มตำข้าวเบื่อเด้
เอาไปต้มแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อนำใส่อั่นใบยะนาง
ใส่เกลือข้าวเบื่อไปนัวหน่อยนึง แล้วก็กอยแจวปลาแดกตอนแล้วก็ขัวทอดมะพริกหาว
แม่จะเพลง
ครับ
แม่จะเพลง เอา
เอา
นี่
เอา
นี่ใช่มาอันข้าวเหมาเด้
เอาไหมเอาแม่
เอา
เอามา
อ้าว กินวะโอเค
เอา
ขึ้นมาคือบ่เห็นหุ่งพี่น้อง
บ้านนอกบ้านนาเราก็กินผักกินหญ้าไปตามมันแหล้
ถ้ากินหยาไปล่ะ
วหากินแบบ ต้องไปหาซื้อก็พอได้กินอยู่
กินกระพักบ่
ก็บ่ว่ากินแต่ผักดอก หาก บ่พอได้ไปหาซื้ออิหยังหั้นนะ
แม่ที่ลงมา
เดี๋ยวลูกทุ่งบ่
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
หัวหัวจะเกาะแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลงไปนำ
ดูตะไบแก้แม่ตะเพลง
แก่แล้วมันแฉะ
บ่เห็นสาวจอดเลยพี่น้องบัดนี้
เห็นแต่มือบ่ทั้งนี้ได้อจอดทั้งนี้โอ้งามเถอะดิ
เห็นแต่หัวแวบๆว่าซั่น
งามงาม
ทางนี้งามแม่นยอดมันงามเลย
เนาะ
ยอดใหญ่เนาะ
ยอดใหญ่
เอากระตาไปหับ สร้าง
แม่
ยนยนยน
โอ้ยค่ำเลย ผู้หับกะ น้องที่ตามว่าเอาเอาเอาขึ้นกระตาไปเอาเอาโอ้ยกระตาใหญ่กว่าคน
ใส่น้อง ใส่ลูก
โอ้ที่ได้อยู่บ่เด้เนาะ
ชอบ
อึบ แล้วมันขวามนะครับ
เก็บทั้งปีก็โอ้ยเหลือแล้ว
จ๊ะเอ
<laughs>
มันงามพี่น้องเอ้ยโพดโพเขาเอิ้นว่าพักหยังนี่นะแพง
เด็ดเด็ด ผักผักกลาง
ผัก
ฮะ
พันคนไทยเอิ้นกับผักกลางเขาเอิ้นผักกลม
ผักก้างบ่
ผักกลางแม่นบ่
อืม แมน
นี่นี่มึงอยู่
ผักก้างพี่น้องเอาไปดอง
มาเสียเออ
กลางผักกลม
จับดีๆจับดีๆในนางเอ้ย
แม่แม่ แม่ แม่
โดย
นี่นี่
กิ๊กจ้ะ งามเนาะ ลงลงไปนี่เหรอโก้ย ชีวิตฉัน
ย่างเนาะ
จะมาเผาไผ่
ย่าง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อบ่สุขุสุคนอยู่ดีมีแฮง สบายดีบ่สุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขูสุคน
อยู่ต้นไม้บ่